อ่าสบายดีท่านผู้ชมสบายดีป่ะ
สบายดี
เออท่านผู้ชม
วันนี้สิมาเฮ็ด
เป็นยังไงนี่
เฮ็ดก้อยพันปลา
เออกับพันปลาเนาะ อืม
นี่สิเอาสันปลา
เอามาจากบ้านนี่มาแต่น้องมาเลี้ยงเองวะนี่
ทีนี้มันยังบ่นอยู่เลยว่าว้ายมัน
<laughs>
ซื้อมาแต่ตลาด
จมไม่ได้กินเลยเออ
เอามาแต่ตลาด
เดี๋ยวมาเลี้ยงเอง
ใกล้จะออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้เขาเอาเชือกออกแล้วก็
มาเนี่ยมาหาแต่
อะไรมันมีลูกจะได้เก็บไปกิน
อืมผักเนาะ
ไปหาปลูกใหม่
อ่าเนื้อขาวจั๊วะ
เนื้อบ่แดงเลยปลาเข้าตู้
นี่กระบ่นแล้วไม่ได้กินเลยโอ้ใกล้แล้วไม่ต้องกลัวหรอก
ปลาแช่แข็ง
ได้กินอยู่แล้ว
สีมือเนาะมีดมีดก็จะเขาหรือบ่มีดก็ บ่ได้พ่น
บ่ค่อยเข้าปานใด ฟาด <laughs> บ่เข้าในมีดว่ะ
พ่นใหม่บ่ มันไหลตัวลงข้างล่าง เฮ็ดจักโตบ่นี่สองโตแล้วบัดนี้เนาะ
สองตัว
อีกตัวหนึ่ง หม้อก็ค้างเรียบร้อย หม้อกำลังเดือด
มีดก็บ่ค่อยเข้าเดะ
พ่นใหม่บ่
สิบเก้าเลย
หรือบ่ต้อง
แนวดีมากๆเดียว จะเรียกอ่ะ จะได้จะว่าหมูที่ต่ำมองเจ้า
ปาดปลาจนบ่เข้า
อ๋อค่อยๆได้ใหญ่ล่มเด้ ทับหม้อเด้
ล้างผักนึงยังเป็นวินน่ะบ่
อืม
เอาพักกินยังซี่
บ่ได้แล้วเจ้านี่
ก็เป็นห่วงมอเจ้าอะไรก็ผู้หันแม่
เออคักเนาะ
หม้ออะไร
วิธีแหก มีวิธีแหกของเขาเนาะถ้าคนแหกบ่เป็นนี่บ่บ่ได้งามเลยเนาะ
ไอ้นั่นของ
ผู้เฮ็ดบ่เว้าเด้อเว้ย
ขาวจั๊วะ ถ้าบ่มีโควิดนี่ฮ้วยแหกบางๆเลยกินดิบอะเนาะพี่สิแซ่บ
คนมีดก่อนบาดนี้
เขามีก่อนบ่
เออ มีดมันบ่เข้า
มีบ่เข้า
มีบ่
ตอนนี้ตำถั่วดินนะไงพี่น้อง ตำตำเข้าไป เอาพริก พริกก็ตำแล้วพริกกัน ตอนนี้ก็ ซอยเอาหนังออก เขามีเทคนิคการเอาหนังออก ถ้าคนมีความสามารถเฮ็ดบ่ได้แล้วป่ะเนาะเอาหนังออกวิธีนี้ เคล็ดลับนะ อืมโอ้เป็นเนาะ ฝีมือ ฝีมือ
จะถ่ายภาพไว้ที่
น่ะ วิธีเอาหนังออก โอ้เนื้อมันเนาะถ้าถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นนี่สดคักว่าเนาะ
อืม
แบบเอามา ขึ้นมาแต่นอนเราเฮ็ดแล้ว คัก
ใส่ที่ได้แบบนี้
คักคัก
อยากเหนียวหยาบเลย ปิดเดี๋ยว
นี่ก็หัว ปลาปลา หม้อกำลังเดือด
เสียหัวป่าใส่แล้วมานี่
อืม ใส่ได้บ่ปลาล้างแล้วบ่ จะล้างแล้ว
ด่างเลยเด้ด่างแต่ตอน เอานางเอาสัน <laughs>
คักคัก
ตื่นเต้นเน็ตนี่นี่
อืม
อ๋อจะว่าในนาที
<laughs>
โอ้คลิปใหม่เนาะตื่นเต้น
ให้กำลังใจให้กำลังใจละให้กำลังใจป้าเลยนี่
<laughs>
ถ่าย YouTube นี่
เอาดีๆสีมือใหม่
อันนี้ก็ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี มาให้กำลังใจนี่รอนะตารอเลย
เราเราเป็นแน่นอน
ฮะ
รอคือเกาหลีนี่
เอาลงมาป่าค่ะ
เอาเลย ล้างแล้วเนาะ
เออ
เอาหัวลงไปไปเลย
ด่างอีกมันสีอันนี้ติ
ใส่ลงไป
เฮ็ดทานอย่างเนาะโอ้บ่ได้เอาบวง
เอามือเอานะ
เอาบวงก็มันจังคือ
ลงไป
หม้อเดือดแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ใส่ว่าพ่อก็บ่ต้องคนมัน
พอใส่ไก่อันนั้นก็ใส่เนาะ
ใส่แล้วสิใส่ใบมะกรูด
อืมแก่ข้าว
เจ้าของเขาวันนี้ไปเนี่ยดูที่โกง
ลงไป นั่งก็ใส่บ่นั่งก็
ใส่ใส่
แซ่บนั่งกันเนาะ
น้ำอะไรหั่นนะบอก
ไม่ต้องแล้วมันเปื่อย
ว่าได้จุ่มรสผักเอาขึ้นเนี่ยลงไปเกลือเนาะ
อืม
อันนี้ก็ ระวังโทรศัพท์
แป๊บเดียวเนาะ นึกว่าจะชิมชิมมาจะละ
<laughs> บ่ได้ซีมเอาบ่ได้หนังมัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถ้าสิเอาก็สิเอาคืนให้
ใส่ไปรถใส่ไปรถ นั่งเลยแซ่บ
บ่มีแนวงาม
อืมโอ้บ่ต้องงามดอก ได้หมออ่างามมันมันหล่นมั้งมันหล่นเลย
ซอยได้บัดนี้
อืม ที่ซอยเนาะ
โอ้ย เรื่องอะไรเดี๋ยวอีกสองเดือนหรือสามเดือนเดี๋ยว
ซอยบาง
อืม
เขาก็มีแล้ว
ๆจะบ่เป็นอันนี้จ้ะ
มีบ่คมเนาะ
เออ เออ
เรื่องในกล่องคือบางนิดหน่อย
เออ
<laughs>
ชายก็รอ ก็นั่งเลยนะ นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
เห็นมาแล้ว
ครับ
วันนี้ทำอะไรกินเนี่ยโอ้โหเล่นเล่นได้ถ่ายทอดสดเลยเหรอวะ
ปลามันปลาปลามันเปื่อย
เออ
โอ้โหมันเล่นถ่ายทอดสดเลย นี่ปลาอะไรปลานิลเหรอ
ประเด็นนะ
อันนั้นลาบลาบปลา
ไปปลา
ไม่หลับแล้วจะจะทำ
แล้วไม่หาฝาปิดมันจะได้ไม่เหม็นคาว
อืม
ไม่มีฝา
น่ะเอาฝานะมันมันไม่ไม่ได้นะปิดไม่ได้
มันเล็กไปบ้างขวาเนี่ย
เออมันจะได้ไม่เหม็นคาวเห็นไหม
ให้รอยกมือขึ้ น
เออ
อ๋อ
เออ
มันเล็กไป
เล็กไปอีก
เออ
ว่าอะไร
เออจำได้แล้วจำได้แล้ว
ปลานิล
ทำอะไรต้ม
จำได้
ไม่เป็นไรยัง
อืมเออปิดอย่างนั้นแหละเออ
โอ้ยนั่นซอยอะไรนะ
ไอ้คนหล่อ
ไอ้นี่อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ไอ้เนี่ยเหลือหน้าอย่าง
นี่เลย
อันนี้ก็ลาบปลา
เงี้ยเหลือหล่อ ฮะ
แต่อย่ากินดิบนะชั่วโมงเนี้ย
หน้าอย่างเงี้ยเหลือหล่อ
ไม่กินไม่กินต้องลวกก่อน
เออต้องลวกก่อนไม่ใช่ชั่วโมงนี้กินดิบไม่ได้
โคโควิดเยอะ <laughs>
อยากกินนะดิบๆก็
โควิดมันมีอืมมันก็ลวกก่อน
นั่นแหละ
เออ
ไอ้หน้าอย่างเงี้ยเหลือหล่อ
จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆนะมันก็ตายอยู่แล้ว
ฮะ
อ้าว
พยงพยาธิมันก็ตายอยู่แล้ว พูดแล้วเปรี้ยวปากน้ำลายไหล ไม่ที่ปลา
<laughs> อ่าเปิดขึ้น เออ
อ๋อเขาไม่เอา
ตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะท่านผู้ชม
โต๊ะมันใหญ่
โฟมเลยผม
ปวดแต่หมอปวด
หดเลย
บอกว่ามึงมาวางอะไรก็ได้นะ
เออหอมน่ากินมาก
วางห้องมันก็ไม่มีที่นอนนะ
เดี๋ยวจะใส่เกลือไปหน่อย
เนี่ยนั่นตึกเลย เนี่ยแม่ก็บอกว่าเนี่ยตอนนั้นเราก็ยาว
ตอนนี้ซอยก็สิเรียบร้อยแล้วเนาะ แม่ครัวเฮา มือกล้องนี่มือกล้องบ่ได้เฮ็ดได้มือกล้องถ่ายอย่างเดียว
นุ่มไหนเนาะ
เออแต่แม่ครัวเฮ็ด
แล้วก็ผักหอมผักยังโหทุบแล้วก็
พอแล้วบ่ต้องงอมก็ได้หมดละ บ่ต้องงอมก็ได้
เออก็คืออยู่นะ
ใส่ผักหอมลงไป
คันได้ส่ำผัวก็น่า
ใส่ผักหอมใส่เลยดิ
ใส่เกลือ
เกลือเนาะ เกลือเกลือบ้านเฮาเกลือกะ
เออ มีหยังหลายใส่เกลือเป็นนัวโจ้
อืม
พอเอา
เกลือลงไป
ชูรส
ชูรสเป็นนัวเนาะ
เอามาผัด
คนไทยเอิ้นชูรสเอิ้นเป็นนัว
โอ้ยซ้ำ
ซื้อหรอกโอ้ยซื้อซื้ออะไรมากมาย มีไหม
ใส่บ่ ไป
โก้
ผักหอมลงไป
พอแล้วบอกปลาสุกแล้วบ่
ใส่ผักหอมจะชิม
เลือกตักเต็มจองเนาะ ซิม ซิมแล้วซิมอีก
<laughs>
ใส่ต้นหอม
ถอกเกลือลงใส่แต่หม้อบ่คน ซิมในจอง
เออจะมาจิ้มแล้วเนาะ จิ้มรูปไปเลย
คันซีมแล้วใส่ เอาซีมก่อน
บอกจิ้มมาได้เออจิ้ม เป็นไง ความรู้สึกเป็นไง
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บไร
เออบักเด่นเด้ค่ะ
ใส่ลายเสร็จลายเด้อ
เด่นเด้
ทำเล่นบ่ ทำเล่น
ปลาต้องเลยบ่นี่บักเด่น
ฟังเลิกแล้ว ร้านอะไรวะนะ ยังไม่ได้ล้างบ่ <laughs>
บ่ใช่ปิดคลิปนำแน่แล้วบ่คะไปเปิดเด้ออีกโอ้
บ่เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเด้ออีกเนาะ
ต่อเลย
เอาผักหอมลงมาใส่มะเร็งยังบ่
เออลงไปลงข่าวไปบักเด่น แม่ครัวมือใหม่
อืม กากมาเล่นน่ากินมาเล่นเนาะ
เฮ็ดตื่นเต้นจักหน่อย
เล่นลงไป ทานยังอีกป่ะนี่
เฮ็ดลงไปก็จักหน่อยจะ
โอ้ยายมาอยู่ใกล้แต่ป่ะนี่ <laughs> ให้กำลังใจอยู่ใกล้แท้ เออตัว น่ากินรีบป่ะนี่
ตรงนั้นไม่มี มีบางอ่ะ
ตอนนี้ก็ ซอสหอมๆเนาะ ขายยังป่ะนี่
นี้มีแล้วนะ
มะนาวเก็บมาชวนนะพี่น้องสดๆเลยนี่
ประมาณจักหน่วยว่าใส่
ไอ้ไอ้โอ๋
สี่หน่วยเนาะ
ใส่ลายเปรี้ยวลาย
ก๋วยเตี๋ยว
ใส่หน่อยเปรี้ยวหน่อย
ปลาปลาเท่าไหร่นะ
อืม
หัวเลยบอกหน้ามีหัวเลยบ่
ผักเขาเนาะ เกลือลงไป
เกลือเกลือโห้ย
โอ้ยใส่
คนติ
ใส่เกลือเป็นยัง
เกลือมันแข็ง
อ๋อเนื้อมันแข็งบ่
เฮ็ดจั่งใดวะ งงเลยเนี่ย
เห็นนะ เห็นบ้าน
ใส่มือเลยได้นี่
ใส่มือเลยนะ บ้านเฮาเนาะ
ส่งส่งก่อน อันนี้มีคนบอกนำ
อันนี้คาเชื้อคาเชื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องคาโควิดเลยเอาบ่โซดา ลวดโซดาล้างรอบหนึ่งเลยนี่
อ่ามักนาวใส
เอามะนาวลง่ไป เออ มะนาวจะลูกนี่
สี่ลูก
สี่ลูก สี่ลูกเก้าสิพออยู่ป่ะ
พอพอ เสือตาย <laughs> หาเสือตายเบิด
อืม หอมหอมมะนาว
เล่นนะ
สมโพธิบ่จ๊ะ
พอดีน้ำมันก็เย็นลงหม้อต้มเนาะน้ำมะนาวนี่เวลานะ ส้มแล้วฆ่าเชื้อโรค กัด
ก็ลงแค่เสียเลย ก็นี่
อ้าว ขาด
เงินตรงนี้ตรงนี้ได้
เห็นตำมือบักใหญ่เนาะ
ตรงนี้ตรงนี้ได้ สองพันแม่มาขายตรงนี้แล้ววันนี้ได้ห้าพัน เอ๋ไปคลินิกก็เสียเท่าไหร่เสียสามร้อย เขาแก่ยายเขาเสีย สามร้อยนอนอยู่ดีๆไปไปไปเสียทำไมอ่ะ
ตักรีบไปเนาะ
อ่า แล้วค่ารถอ่ะไปค่ะถ้าไม่มีรถอ่ะ
ในครัวก็ว่าตรงนี้ก้นครัว
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
ยิงแขวยิงข้างนำ พ่อบอกว่า หึ
อะไรนะเมียเมียเมียอะไรนะ โอ้เออเมียเสียโก้เสีย
พอเนาะ
อืมเอากาวมันเนิบ ในใน
น้ำมันนี่น้ำส้มนี่เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มได้บัดนี้ เฮ็ดน้ำแจ่ว
ป้าชุดนี้ป่ะ
มะนาวมะนาวมาแล้วบ่ ไม่มีอยู่
เพราะว่าเราเอาน้ำนี้เราไปคั่วเฮ็ดน้ำแจ่ว
อืมความสุกก่อนแล้ววะ
แสน
บ่ลงหม้อจักหน่อยบ่ให้มันเปรี้ยว
จากเมียเสียโก้
บ่ต้องบ่
เสียโก้ที่เป็นเสีย
คือนมคือนมเลยเนาะ
เมียเสียโก้
เป็นคน
หน้าตาออกมาไปสีด <laughs> ผักหอมน้อยหน่อยเอามาสาบกัน
อ๋อครับ
อันนี้ผัก
ซอสอีกก็ได้
สะระแหน่
ใช่ไหนเอาหอมกันใช่ไหนแก้ข้าว
ผักสะระแหน่ลง
อืมเนี่ยลงไป หอมลงไป
เบิดเด้อ
ลงไปใส่
ผักหอมใส่เบิดเด้อบ่เห็นจ้ะก็
เคยยังนี่พันปลา
เออพันธุ์ป่า
พันปลา อ่าคนไทยเขาเอิ้นหยัง พันปลาคือกันบ่
คนไทย บ่เคยกินนะ
คนไทยบ่เคยกินมีแต่ คนอีสานเขาเนาะคนลาวเคยกิน บ้านเรา
ติดโรคโควิดใหม่
พอเนาะ
อ๋อ อันนี้ลงมานี่มาแล้วบ่
เบิดแหละ
มาแล้วเนาะ
ปะไว้
เอาไว้เนาะ อ่าขากะรีบอันนี้ พ่อหมอวะนี่พ่อหมอบ่
ห้องหมอเฮานี่ แสดงเออต้มเฮาจะใส่ในหม้อหนึ่งนี่บ่ว่านท้องต้มใส่หม้อหนึ่งบ่
บ่มีกระชามบ่มีกระมังบ่
พี่ถือ
เนาะ
แดกอ่ะ
แจ่วเนาะให้พี่น้องอันนี้ก็น้ำจาก
โอ้
ป้าเอาคันอยากกินนี่ เช็ดน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มหรือว่าแจ่ว ใส่ในบ่นี่
ใส่พริก
พริกลงไป ไปเลย เผ็ดๆแล้วเนาะ เอามีจักเม็ดนี่ เอาบ่ซาวเม็ด
บ่ได้นับบ่ได้นับ
<laughs>
ขาดน้ำตาลอยู่ได้ไหม ง่ายน้ำตาลไปแล้ว
ปลาแดก
ใส่ปลาแดก
ปลาแดกปลาร้าลงไป
ลืม
น้ำจิ้มเอาเนาะ
แป้งนัว
ใส่นัวลงไป ชูรส บงเดียวพอบ่
พอ
ใส่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
เออ น้ำตาลเด้อวันนี้
น้ำตาล
น้ำตาลนี่ใส่ได้แน่เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ก้าวมาหน่อยจีบจะดีพ่อว่า
น้ำจิ้มพอใส่น้ำไว้น้ำจิ้ม
เออยังสิใส่น้ำไปอีก กด
ทานยังบ่
พอดีเลย
นึกว่าจะเอาใหม่ก็ล่น <laughs>
เอาใหม่ใช่ไหม
ถั่วดินให้ได้แม่บ่
พอดินลงยัง
แป๊บนึงพอดีจะใส่น้ำตาลก็ได้
กำลังฟด ผักเลย
อืมเอาน้ำที่ถ้วยไม่หมด พอดี ทาน้ำตาลน้ำตาลยังบ่พอ
อย่างนี้
ใช้น้ำตาล
โอ้ยยายยังใส่น้ำตาลอยู่
อ๋อ อ่าสวัสดี
สบายดีเนาะ
สบายดี
สวัสดีวันนี้มากินยังวันนี้
มื้อนี้กินก่อยพันปลา
กินยังวันนี้ ก้อยพันปลา
กินเออพันปลา
เอา ลงมือ
มาได้พี่น้องนะ
ลงมือลงมือมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันแซ่บ
เออมา ใครวะสวัสดียังก็บอกเลย ใช้ผักบวง
ลงมือก่อนนะเนาะ
อืม
ๆบ่ ไม่บวง
ใช้แนวใช้แนวห่อ
อะไรใหญ่
ลงมือลงมือลงมือเด้อบัดนี้
มาเด้อมาเด้อ
เออ
เด้อ กินก่อยพัน
พี่น่ากระปุ่นอยู่ตารางเลย
มาได้พี่น้องลงไปสู่ทุกคน
แล้วก็ไปห่อจ้ะ เออ
ส่งไปที่ปลาถาอะไร คุณนะคน เอาอย่างนี้ฮะ
นี่
ลุยมัน
น้ำต้ม
พันปลาเลยพี่น้องเลื่อน
พันปลา แซ่บ
เป็นผลมอทีอืม โอ้คือพันคำใหญ่แต่คน
นี่น้องพัก ก็แล้วใส่
กินทั้งครอบครัววันนี้
เลยครบความหนาความตา อันนี้เอาขาขาเชื้อโรคเลยเด้อ โอ้
ขอบคุณเป็น
อืม
เออเอาไปเปลี่ยนแล้วเอาไปให้ได้โหลดมันเป็นอย่างไร
เอาลงไป กับบุญใส่ลงไป ห่อไปนี่
ๆมีข้าวพร้อม
ครับผม
สมผลบ่
เอาตัวไปอย่างนี้เลย
อืม
บ่ดีบ่ดี กินกินกินพี่น้องเอ้ย
ครับ
ยังมาถึงน้ำตก
สุดยอดสุดยอดมันแซ่บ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 
จอดได้บ่ พี่น้อง ฟังกันเลย
บางมือบ่เห็น บอกวิธีพันมาไหน ใส่ผักใส่กระปุ่นใส่ปลา
อืมครับครับ
หมวนใส่
ยอด
เด้อพี่น้อง
อืม
อืมพี่น้องเหนื่อยอยู่
<laughs> แซ่บแซ่บ น้ำต้มเนื้อแซ่บเลย
ขั้นเป็นไงหรอพี่น้อง
อืมเออต่อใช่ไหม ช่วยด้วย
ทำยังไงรส
อืม
แซ่บๆนี่ยังห่อนๆสด
<laughs> เขาคือเออเปื่อยๆ อะไรครับบ่ พันปลาเอา
ๆค่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำบัวเนาะ ใช้คำใหญ่ๆโดดว่ะ
อืม
สวนกันได้เนาะ คำใหญ่ที่ดูดี
อ่ะยายว่าเนาะยายกินอย่างเดียวบ่ว่าเว้ย
บอกบอกออกคำใหญ่ได้เหรอ
อืม
ทำไงอ่ะ
อืมผักห่อเข้าไป
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินแต่หึงเลย
จะเดือนอะไรไปกิน
เป็นปี
เป็นปีเลยอืม นี่พี่น้อง
ทำยังไง
นี่ขากันเลย ห่ออย่างครับเป็นใหญ่เลย
กินแต่หึงเลยแซ่บ
คิดแบบว่าเป็นเอาตายเลยเนี่ย <laughs> ครับเป็นใหญ่นะ
กินมาขอบควบเลย แซ่บ
ครับ
เลย ปลากับปลาสด
เป็นไรครับบ่
กินให้พี่น้องอยากนำจักสิอยากนำเด้อบ่เนาะ
อืม
มือตำกันได้
พักเลยพี่น้องเอาพักเลยพักเลย เอาสละ แซ่บพี่น้องเอากินข้าวแรงเลยนี่ กินข้าวแรงพอดีเลย
จะโมงอะไรเนี่ยหาโมงกว่า
พี่น้องลาวเฮาอยู่ไทย บ่ได้กินถึงเอาปลานิลมาเฮ็ดก็แซ่บคือกันเด้อ
เดี๋ยวมาบ้านเขาจะกินขังเนาะช่วงนี้กลับบ่ได้โควิด
อืม
โควิดระบาด
ปลานิลก็กินแซ่บ
ไปบ่พักอยู่ข้างล่างได้พักเลย พันปลา มีด้วยพันปลา
กระโตกบางกระโตกเรื่อง ปลายังได้อยู่พี่น้อง เอาใส่ไปใส่
ปลายังลายอยู่เด้อ
เอาสลัดสิดุม
พี่น้อง แซ่บ
กินอย่างเดียวบ่เว้า
แซ่บหลายเนาะแซ่บบ่เป็นไง
แซ่บหลาย แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ล่ะ
สุดยอดเลย
ยอดเลยบ่ อ่ะสำนี้คลิปนี้ก็ ขอพอสำนี้เนาะผมขอบใจหลายผู้ที่เขามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยฝากฝากปิดท้ายไปคลิปได้ปะ
มาจังเลย
คลิปไปใจ
สบายดี
เออขอบใจขอบใจเออสบายดีสบายดีเรียบร้อยมีแต่ขอบใจได้ป่ะนี่
สบายดี กดไลค์กดแชร์
ขอบใจขอบใจ
เออขอบใจเฉยเขามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเอาสำนี้แหละ
ก็ใส่ปินมาถ่าย
แซ่บหลายมื้อนี้ฮะ
จะปิ้นมาถ่ายเหรอ
เออ
พอจะจะปิ้นไปห้าจ้ะ